สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอแล้วก็ทักทายกันในครัวอีกนะคะ ปากไม่เป็นรอยเป็นแผลนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะ มี่ก็เลยแบบว่าตอนมันปากมันแห้งมากๆ แล้วก็มันก็แตกเป็นแผลแล้วก็มีเลือดด้วยนะคะ มี่ก็เลยใส่ยาม่วงนะคะ ดูไหมเหมือนเด็กเลยนะคะ ที่แบบว่าปากเปื่อยเป็นแผลนะคะ ค่ะวันนี้มี่ก็มีเมนูนะคะมาทำให้กับเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนได้รับชมนะคะ เป็นเมนูเกี่ยวกับฟักทองนะคะเพื่อนๆดูฟักทองที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะมีทั้งใหญ่แล้วก็เล็กนะคะ แต่ว่ามี่เลือกฟักทองเล็กมานะคะ ก็พอดีสองคนทานหมดนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูเกี่ยวกับฟักทองนะคะ วันนี้จะมาทำผัดฟักทองใส่ไข่แล้วก็กุ้งนะคะ จะมีวิธีการทำยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมเลยค่ะ ไปค่ะ ไม่รู้ว่าฟักทองที่นี่จะหวานมันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเนาะ มาผ่าดูว่าข้างในเป็นแบบไหนนะคะ มี่เองก็ไม่ค่อยเก่งนะคะเพื่อนๆนะคะ โหดูลูกเล็กมากๆเลยค่ะ เนาะ ก็ซื้อไม่ไม่ซื้อมาได้เป็นสองอาทิตย์แล้วค่ะ มันอาจจะดูเป็นฝ่อๆนะคะเพื่อนๆดูแบบฝ่อๆสักเล็กน้อยเนาะ ดูสิ ไม่รู้มันจะหวานมันเหมือนฟักทองบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้าพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อาจจะอาจจะรู้จักฟักทองดีนะคะ ว่าฟักทองแบบไหนจะมันนะคะ อาจจะแบบว่า มี่เองก็เพิ่งมาอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าฟักทองแบบไหนมันอร่อยนะ ทำอาหารไทยอร่อยนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นฟักทองกันก่อนเลยนะคะเราก็เอาเม็ดมันออกก่อนนะคะ ไม่รู้จะเล็กมากเลยนะคะ <laughs> ตอนแรกจะเอาลูกใหญ่กว่านี้มานะคะ แต่ว่ามี่กลัวว่าแฟนไม่ทานด้วยอะค่ะ มี่ก็ไม่อยากจะทิ้งของเนาะ เวลาทำออกมาแล้วถ้าเกิดไม่ทานไม่หมดเสียดายค่ะเพื่อนๆ เสียดายมากๆเลย มี่เป็นคนที่แบบว่า แบบเสียดายของอะค่ะ ยิ่งเป็นพวกอาหารนี่แบบว่าถ้าทานไม่หมดนี่ถ้าทิ้งนี่เสียดายมากๆเลยนะคะ ถ้าทานไม่หมดแช่ตู้ไว้เป็นอาทิตย์อะค่ะเพื่อนๆทำใจกว่าจะทิ้งเขานะคะ ผัดฟักทองนะคะเพื่อนๆถ้าใส่กระเทียมเยอะๆจะอร่อยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องมากนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็เอาหัวหอมซอยที่เราซอยไว้ลงไปผัดให้เหลืองเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ไปผัด แล้วเราก็ เอาฟักทองลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดเลยนะคะ จากนั้นเรามาเติมเครื่อง เลยค่ะ ก็ ใส่รสดีนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณกะเอานะคะ ก็น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลใส่ สอง สองช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ ผัดเลยค่ะ ให้ฟักทองสุกนะคะ พอฟักทองเสร็จสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตอกไข่เลยค่ะ มี่จะใช้ไข่ทั้งหมดสองใบนะคะ พอตอกไข่เสร็จแล้วเราก็มาตีไข่ให้แตกเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นนี่ก็จะใส่รสดีนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นเราก็ปิดฝารอให้สุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราค่อยมาคนให้เข้ากันค่ะ พอไข่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็มาผัดรวมกับฟักทองเลยค่ะ ค่อยๆผัดนะคะ อย่าใช้มือแรงนะคะ เดี๋ยวฟักทองจะเละได้นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่กุ้งเลยค่ะ มี่จะใช้กุ้งแช่แข็งนะคะ เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็จะใส่หอมซอยแล้วก็หัวหอมลงไปนะคะ อ๋อ มี่ลืมบอกไปค่ะ มี่ลืมใส่พริกไทยนะคะ ตอนก็เลยต้องมาใส่พริกไทยตอนท้ายนะคะ ก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ พอใส่พริกไทยเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหรี่ไฟลงให้สุดเลยนะคะ จากนั้นเราก็รอให้เขาสุกค่ะ ก็จะปิดฝาแล้วก็หรี่ไฟนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆให้เขาสุกไปนะ อย่าคนนะคะ เพราะว่าฟักทองเนี่ยถ้ายิ่งคนยิ่งเละนะคะ เราก็จะใช้วิธีการแบบ หรี่ไฟค่อยๆให้เขาสุกไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนแรกที่เราใส่อย่างที่มี่ใส่ฟักทองตอนแรกมี่ก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องปรุงอีกนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเราปรุงเราคนนะคะ ฟักทองมันก็จะเละนะคะ เขาก็จะเละมาก ก็จะไม่น่าทานค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมารอดูตอนที่สุกแล้วนะคะ ที่เสร็จแล้วหน้าตาจะน่าทานแค่ไหนนะคะ พอผัดฟักทองสุกแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักชีลงไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีใบโหระพาให้แนะนำให้ใช้ใบโหระพานะคะ แต่มี่ไม่มีใบโหระพาค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ใบโหระพาเนี่ยกับผัดฟักทองนี้ยิ่งจะทำให้ผัดฟักทองอร่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่ก็คือหน้าตาผัดฟักทองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ก็จะไม่เละมากนะคะเพื่อนๆ ก็จะรสชาติก็จะเป็นออกหวานนำนะคะ แต่ว่าไม่หวานมากค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผัดฟักทองนะคะเพื่อนๆ ผัดฟักทองใส่ไข่แล้วก็ใส่กุ้งนะคะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ มี่ขอตัวไปทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ปามี่ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย